น้องดาว นี่พี่กำลังทำอาหารให้เลิศอยู่อะขับรถกลับมาดึกๆคงจะหิวน่าดู ขับรถไปกลับกรุงเทพนครสวรรค์เนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะ
พี่น้อย เดี๋ยวดาวช่วยพี่พิมพ์เองจ้ะ พี่พรีม พี่เป็นตัวของตัวเองเถอะจ้ะ ดาวเห็นแล้วดาวอึดอัดแทนอะ
แม่ดาวเนี่ยเลิศมากเลยเนาะ แอบมีชู้ด้วย ลูกก็คงเหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่พี่เลยจ้ะ พี่อยากจะคิดอะไรก็ตามสบายเลย
งั้นน้าดาหวันเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือนกันนะสิ เพราะว่าสตอทางบ้าน
อย่ามาลามปามนะดาหวันนะ
โอ๊ยตายแล้ว พอพูดถึงน้าดาหวันเนี่ยของขึ้น นี่น้องดาวรักน้าดาหวันมากกว่าแม่ตัวเองเหรอ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าลูกเนรคุณปะ
พี่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของชีวิตดาว ก็อย่ามาตัดสินดาว
นี่ดาว วันเนี้ยที่พี่ทำอาหารนะมีแต่ของโปรดเลิศทั้งนั้นเลย แต่ว่าพี่ลืมว่ามันขาดไปอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นปูผัดผงกะหรี่อะ
แน่จริงก็พูดอีกทีสิ
น้าดาหวันชอบเป็นโอ๊ยชอบกินปูผัดผง หนึ่งดาว
รอบนี้พี่ยังโชคดีนะ น้าดาหวันช่วยพี่ไว้
BUGABOO INTER